Pagi pula. Pagi ni pagi pula. Lagi balik lah ni. Balik. Ke Banglan dari pagi.
ไปวะ โอ้แกพอได้ใครเอามาไม่มั้งเลย
ขออนุญาตเข้าคือเตกับทางนายกอบตยะหาก่อนนะคะ เพราะว่าทางคือเตก็คือแต่ขายค่าหลังคาเหมือนกัน ค่ะขออนุญาตนะคะ ไม่เป็น แต่ไม่เป็นไรตรงนั้นมันมีเรือของอบต standby รออยู่ค่ะพอดีไปกับทีมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
แล้วท่านสสจะขึ้นโควิด น่าจะไม่ได้ ยืนยันมาได้หมดว่าไปได้ขึ้น อาบูไปไม่ได้ดูแล้วเรารถไปแล้ว ละแอไม่ถึงมาจิกครับผมตอนนี้ไอ้นั่นเมื่อกี้มันยืนยันมามั่วกำนันตัวนี้บอกว่ายังไม่ได้ เอาเดี๋ยวท่านสสท่านเลขาท่านรองผู้ว่าขึ้นโควิดเลยครับ3คันนี้เลือกได้คันใดคันหนึ่งไอ้นี้ถึงมัสยิดแน่นอนครับ
รัฐเราโควิดมีกี่คัน
3คันนี้ครับ3คันนี้นะครับ
คันนี้ไม่ได้
เมื่อเช้าลูกน้องมาเนี่ยมันบอกมันถึงขนาดนี้ไหม
ไปแล้วคันนี้ไม่ขึ้นไม่ขึ้นคันอื่น
นี่น่าจะได้อยู่ครับ
ได้เดี๋ยวลงนะได้ เดี๋ยวพี่ขึ้นที่ บอลนั่งทางไหนกันมั้ง
6 ล้ออ่ะ6 ล้อ
ไม่ได้แต่ว่าต้องเปิด
นี่ไหม
เราก็จะนั่งข้างหลัง ไป
Di masjid selalu. Masuk dalam selalu deh. Kerana demo pun sampai mari deh. Nak khabar mari dah. Ni yang mana ada dekat ni tu aduh. Ada tu dah mari di kita deh. Jadi ramai-ramai orang kita mari.
มาท่านผู้ว่ามาท่านรอมาผู้แทนแม่ทัพมานะ
Duk kawasan kat ni tu lah, yang mana dengar suara ni, itulah esok mari pakat duduk di sini kita deh. Jadi ramai-ramai kita menyambut. Okey, besar kita nak mari ni.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี ครับ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลละแอ
Deh.
ขอบคุณมากครับยินดีต้อนรับ
Marilah.
หนักเลยนะเมื่อกี้หน้ามา
Harap besar hati itulah yang mana dengar suara ni,
ท่าน รอบอกหนัก เลย
นี่คนนี้ไปลุยทีมนี้ทีม
มาเยี่ยมเมื่อวาน
duduk dekat ni,
กำนันทีมอะไรเมื่อวานพี่
esok masuk mari
ทีมนี้ยังไม่เมื่อวานที่มาใช่ไหม
เขาทั้ง วันเลยทั้งวัน
duduk ni esok sebentar deh.
หลายวันแล้ว
มาถึงที่นะ
InsyaAllah.
บางทีท่านรอก็โทรบอกแต่
อบตอยู่ไหนครับ
เราอาจจะต้องเตรียมเรือเนาะเรือแล้วก็ให้ลงเข้าไปแจก
เพราะที่เห็นหนักๆสามหย่อมเลยนะ
สามหย่อม
สามหย่อมเลยนะ
ก็จะมีตรงนี้
แสดงว่า
ใครไม่รู้จักยกมือ
เอาเรือมาไว้ มาไว้ที่
เรามีเรือพระราชทานเรืออบจ
มีเรืออบจ
เดี๋ยวให้ท่านเลขานั่งเอาเรืออบจ
ให้เราตรงนี้เลย
นะเอาเรืออบจใหญ่หน่อยท่าน เรืออบจจะใหญ่นิดนึง
เลยสามก่อน เลย
ท่านเลขาผมท่าน
เลยบ้านนายก
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
ที่บ้าน
ท่านรองเชิญทางนี้ก่อนท่านรองเนี่ยผมถามว่ารู้จักท่านรองปฏิโมกข์แกว่าไม่เคยเจอเลยอ่ะมากระแจะนายโยมาทักทายหน่อย ที่อื่นเขารู้จักหมด ทำไมที่ละแออ๋อสงสัยน้ำท่วมบ่อยเอาท่านรองเอาหน่อย
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dah.
Ya, itu dah. แต่ว่าhari ni tak mau มา Kali dengan ท่านเลขาท่านสสมาเยี่ยมแล้วก็เอาของพระราชทาน dah. Lepas tu, terima kasih buat kita dah. Kita pergi, kena pergi pakat soba, pakat itulah kita kok kira tu air. Tuhan buka air itu.
นะครับ ก็วันนี้ท่านเลขานะครับ ก็ให้เกียรตินะครับ เดี๋ยวพวกเราคงได้รู้จักท่านเลขานะครับ
Tak tahu lah kereta tu.
ซึ่งท่านรับผิดชอบใน 5 จังหวัดนะครับ วันนี้ได้เดินทางมายังละแอเรานะครับ เพื่อให้กำลังใจนะครับ เพื่อให้เราได้รู้ว่าทางหน่วยงานนะครับ ก็มีความห่วงใยในพี่น้องเราทุกคนนะครับ นะครับ เมื่อวานก็มีหน่วยงานราชการนะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนนะครับ ไม่ว่าท่านปลัดอาวุโสเนี่ยนะครับ ไม่ทิ้งพื้นที่
ละแอเป็นที่ราบลุ่ม
ในทีมงานนะครับ
และก็มีแม่น้ำสองสาย
ก็มีความเป็นห่วงพี่น้องเราเหมือนกันนะครับก็เรา
มาประจบเป็นที่เดียวกันเข้าใจนะครับ แม่น้ำสองสายมาจากตาชีสายหนึ่ง
พื้นที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
มาจากตำบลตาชีสายหนึ่งมาจากตำบล ปะแตสายหนึ่งแล้วก็มาเทใส่ให้กับละแอซึ่งเป็นลำคลองเล็กๆผมคิดว่ามันไม่พอสำหรับการรองรับน้ำจากสองสายให้กับผมนะครับ
เดี๋ยวเช็คยอดนิดนึงนะครับหมู่หนึ่ง ครับหมู่สองครับหมู่สอง
ทีนี้ ชาวตำบลละแอจะต้อง
หมู่สองกี่คนครับโอเคครับหมู่สามครับ
อยู่แบบ รองรับน้ำทุกปีทุกปีนะครับ
หมู่สามมาแล้วนะครับหมู่สี่ครับหมู่สี่
ถามว่า ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วครับ
นะครับหมู่ห้า
การเตรียมพร้อมการจัดการ
หมู่ห้ากี่คนครับ
เรื่องการ
โอเคนะถือว่ามาแล้ว
ต้อนรับกับภัยพิบัติเรื่องน้ำเนี่ย
หมู่หกมีไหมครับหมู่หก
เราไม่เคยได้ถูก
หมู่หกมีครับก็ถือว่า
เขาเรียกว่าได้ถู
ทุกหมู่บ้านนะครับในส่วนของตำบลละแอนะครับ
กกระทำทำให้ถึงแก่ชีวิตอะไรต่างๆกับชาวละแอไม่ครับไม่เคย เรามีความร่วมมือชาวละแอทุกคนมีความร่วมมือมีการจัดการอย่างดี การเป็นพี่น้องทำให้ พวกเราเนี่ยปลอดภัยจากภัยพิบัติทุกปีทุกปีที่ผ่านมา
เดี๋ยวเอาไปให้ เรียกไปให้ทำไปแล้วก็มีเบอร์โทรเรียบร้อยมีอะไรต่างๆก็
แต่ว่ารบกวนสาธารณสุขช่วยกำชับว่าถ้ามีการติดต่อไปนอกเวลา
24 ชั่วโมงอ่ะชัดเจนชัดเจน24 ชั่วโมง
การจังหวัดนะครับ ท่านผบ.ท่านสส จังหวัดยะลานะครับ ท่านซูการ์โน มะทาแล้วก็ท่านบาบอเซง หัวหน้าส่วนทุกท่านนะครับ วันนี้ ตำบลละแอนะครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางหน่วยงานต่างๆให้ความสำคัญแล้วก็มาเยี่ยมพี่น้องในพื้นที่
เราประชาทุก
นะครับ
เรียนท่าน เลขาสบต.ท่านรองผู้ว่า ท่านตัวแทนแม่ทัพ เรื่องน้ำตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับเพราะชาวละแอนี่มีความรักใคร่ ช่วยเหลือเจือจุน ทุกปีทุกปีเราจะอยู่กันอย่างนี้นะครับท่านก็ทานน้ำใจที่ ส่งให้มากับพวกเราก็รู้สึกว่า มันสูงส่งมากนะครับ เนื่องจาก ที่บ้านผมเองเนี่ยประมาณ2 เมตร แต่ตอนนี้ลดแล้วประมาณก็เหลืออีกประมาณเมตรกว่าๆนะครับก็รับเป็นเช่นก่อนนะครับ
นะครับนั่นคือ
พระราชดำรัสต่างๆในที่เป็นความห่วงใยของพระองค์ท่านแล้วก็พร้อมถุงยังชีพพระราชทาน ในเบื้องต้นก็ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องผ่านท่านกำนันนะครับซึ่งได้กล่าวมาสักครู่นี้ว่า ทุกส่วนราชการคงไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้สถานการณ์ใน3จังหวัดค่อนข้างหนักพอสมควร พี่น้องที่อาศัยอยู่ร่องสองฝั่งแม่น้ำปัตตานี นะครับตั้งแต่อำเภอเบตง จากฝนที่ตกหนักมาแล้ว4วัน แล้วฝนจะหนักยังตกแบบนี้อยู่ในขอบรอยต่อมาเลเซียอีก3วัน เหนือเขื่อนบางลาง เพราะนั้นในพื้นที่ของแม่น้ำปัตตานีเขื่อนบางลาง 1,450 ล้านลูกบาศก์ก็เต็มจำเป็นต้องระบายออกนะครับทุกๆวันอีกนับจากนี้ประมาณ 2-3 วัน แต่ก็คงจะไม่ทำให้ที่แล้วเมื่อ3วันก่อนแล้วก็ทยอยมานี่ด้วย 1,000 ถุงและก็คงจะทยอยเพิ่มมาเรื่อยๆเป็นความห่วงใยนะครับที่พระองค์ท่านทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรทุกคน ผมได้เป็นตัวแทนนะครับได้รับพระราชทานที่สบต.และอัญเชิญลงมาในพื้นที่หลังจากวันนี้เสร็จก็อัญเชิญส่วนหนึ่งไปที่เวียงก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับท่านกำนันท่านรองนายกนะครับทุกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับขอให้ท่านทั้งหลายได้โปรดทราบว่าสถาบันพระมหากษัตริย์พระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชินีและทุกพระองค์ จะไม่ทอดทิ้งพระสงฆ์นิกรชาวไทยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับก็ขอให้สถานการณ์ ฝนตกน้ำท่วมจงคลี่คลายโดยเร็วและก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับขอเป็นวงล้อมคุ้มครองสำหรับพี่น้องมุสลิมให้ทุกท่านทุกคนปลอดภัยอย่าได้มีอันตรายใดๆในพื้นที่แห่งนี้นะครับสำหรับพี่น้องชาวพุทธที่เป็นเจ้าที่ต่างๆก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองพระบารมีพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ได้คุ้มครองท่านด้วยขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับขอบคุณครับ
ไปเลยครับ
ขอเชิญจำนวน5ท่านก่อนครับ
มีใครไปถือ ใครรับด้วย
ไม่ได้ครับ
ไป
สบายใจ
ไหนแล้วตอนนี้
อยู่ที่มอแต่ว่าบ้านก็อยู่ข้างแมคโคร
ข้าว
ของหัวหน้าส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านซูการ์โนนะครับ มะทานะครับเมื่อวานท่านก็เดินทางเข้ามาในพื้นที่มาดูความลำบากของพี่น้องนะครับ แล้วก็ทาง บางส่วนนะครับที่ไม่ได้มาที่นี่เดี๋ยวทาง ทีมงานนะครับก็จะนำสิ่งของเหล่านี้นะครับพระราชทานเหล่านี้ไปมอบถึงที่บ้านเลยนะครับ ก็บางส่วนอยู่ที่บ้านนะครับ ไม่ได้เดินทางมาที่นี่ ทางกำนันได้เตรียมเรือไว้แล้วนะครับ ในการที่จะเข้าไปในพื้นที่
นั่งไม่เป็นไรนั่ง ด้วยไหมด้วยไหม Oh, kena dua kan ni? Oh, saya dekat ada, dekat ada.
มากับพ่อแม่เขาหรือเปล่าถามดูก่อน เขามากับพ่อแม่เขาเปล่าเขามาพ่อแม่ไม่ต้องจ่ายไง
Ni mari kali.
มาด้วยกันแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวกันไหนไปแล้วกันนี่
ทำไมบอกได้ยัง
ยัง
Buka mana?
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
Makanan kita mari
เดี๋ยวกลับไว้ตรงนี้ ที่ป้อมก็ได้นะครับเดี๋ยวผม มีผู้ใหญ่มาทุกคน
เอาไปลงเรือไปลงเรือ ไปที่เรือไปที่เรือ
หัวหน้าส่วนนะครับที่จะไปมอบ
Assalamualaikum sapa salah semua kepada rakyat Gapo tak kira jatuh betina. Sekarang siapa setahun patik rumah kerja, kerana rakyat sokong ประชาชาติ boleh berjaya.
Walau dah sekali sasa ucap terima kasih kepada rakyat semua, hak mana demo pilih, walau susah pun rela, usaha sekadar boleh. Gerbek untuk negara, tanah air dikasih.
Warna kedua parti awuso dalam sepa, semua orang sanjung tinggi kepada warna mata.
Sore lagi nama Tewi, dialah jadi leka, sanggup gerbek diri, pai kang di luar sepa.
Parti ประชาชาติ wakil lima orang jajoh tepat di wilayah selatan, masih kerja buat untuk jawab teh gerbek untuk rakyat nak hidup senang.
Soso Soekarno orang bijak pandai, nama ye Musa Soso จังหวัดยะลา tugas dia panggil โครงการ turun อบตอบจ duit nak พัฒนา kampung, nak wi rakyat kita hidup bergotong royong.
Sosok ada dua orang di dalam jawab menara. Pertama tanah wejuhe, orang baik budi basa, tugas untuk keadilan sesama manusia. Gelo diri gerebe kerana rakyat semua.
Sosok yang kedua, ku heng Jawa hase, tugas sehat dia, jaga kesihatan. Ada lagi sekarang bahagia menaneme, wi rakyat boleh kerja senang di masa depan.
Ada sore lagi sosok jawab jala, orang panggil Rong Yi, namanya digelar, jaga ekonomi dan juga pelajar. Nak wi ada gaji semua cikgu tadika.
สมมุติเป็นจระสสจังหวัดตานี semua rakyat pakat sanjung tinggi. Tugas saya buat suka de ugamo, nak bui rakyat jauh bagi benda bahaya, bersatu tegak semakin rakyat semua.
Tadah tangan berdoa kepada Maha Kuasa, semoga pati warna Selamo-lamo, jauh segala bala yang sedang menimpa. Semoga panjang ke umur, berjuang untuk negara.
เสนอแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยครับ
ผมอยากฝากพรรคประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
เราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหน เราก็จะทำหน้าที่ ตรงนี้ให้ดีที่สุด
เรา ต้องทำงานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายังมีโอกาสลมหายใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น